สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ พบกันวันนี้ 8 นาฬิกา 8 กุมภาพันธ์ 2567 ครับ แจ้งข่าวครับรับเงินพรุ่งนี้มี 4 กลุ่มนะครับ กลุ่มที่ 1 ครับ ผู้สูงอายุครับ รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ 9 กุมภาพันธ์ 2567 พรุ่งนี้ครับ ยังรับอัตราเดิมครับ 60 ถึง 69 ปีรับ 600 ครับ 70 ถึง 79 ปีรับ 700 80 ถึง 89 ปีรับ 800 90 ปีขึ้นไปรับ 1,000 กลุ่มที่ 1 เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับ กลุ่มที่ 2 เบี้ยคนพิการครับ ผู้พิการอายุต่ำกว่า 18 ปีรับ 1,000 นะครับ ผู้พิการอายุ 18 ปีขึ้นไปรับ 800 ครับในกลุ่มที่ 2 รับเงินพรุ่งนี้ 9 กุมภาพันธ์ 67 นะครับ กลุ่มที่ 3 ครับ ผู้ติดเชื้อเอดส์ที่ขอรับความช่วยเหลือจากอบต.หรือเทศบาลเอาไว้นะครับ พรุ่งนี้ 9 กุมภาพันธ์รับการโอนเงิน 500 บาทครับ เบี้ยยังชีพผู้ป่วยเอดส์นะครับ กลุ่มที่ 4 ครับ คุณแม่ที่ลงทะเบียนรับเงินอุดหนุนเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดเอาไว้ จะได้รับเงินอุดหนุนเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดถึง 6 ปี ของเดือนกุมภาพันธ์ 2567 ครับ โอนเข้าบัญชีธนาคาร 600 บาทครับ 9 กุมภาพันธ์ 2567 รับพรุ่งนี้ครับ ทั้งหมดก็คือรายการรับเงินที่ 4 กลุ่ม จะได้รับพรุ่งนี้ แจ้งให้ทราบโดยทั่วกันครับ สวัสดีครับ